สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่องเดียฮงรัง และนี่คือตอนจบของซีรีส์นี้ กระดูกของเด็กชายฮงรังตัวจริงถูกเก็บกู้ขึ้นมาจากบ่อน้ำไล่เรียงกันเป็นรูปร่างอยู่บนโต๊ะหญิงรับใช้คนหนึ่งยอมสารภาพว่าเธอเห็นวินาทีที่ฮงรังตัวจริงกลายเป็นศพมันคือวันเดียวกับที่แม่ฮงรังมาอาละวาดทำลายพิธีเซ่นไหว้วิญญาณแม่นางเอกแจอีเพราะโมโหที่นางเอกเอาฮงรังลูกชายนางมาเข้าร่วมด้วยแม่ฮงรังโกรธจนให้หมอผีหญิงทำพิธีสาปแช่งนางเอกให้ตายไปในเร็ววันแล้วฮงรังก็บังเอิญเห็นเข้าเด็กชายพยายามแก้ไขมันด้วยตัวเองระหว่างปีนไปหยิบหุ่นฟางสาปแช่งออกก็พลาดท่าตกลงมาหัวกระแทกแน่นิ่งไปหญิงรับใช้คนนั้นเข้าไปเห็นร่างเด็กชายที่ไม่ไหวติงแล้วถือสติหลุดกลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อนจึงยังไม่ได้บอกใครแต่พอตั้งสติไปตามบ่าวรับใช้คนอื่นกลับมาได้ก็พบว่าร่างของฮงรังหายไปราวกับที่ผ่านมาเป็นแค่ภาพลวงตาความจริงที่หญิงรับใช้ไม่รู้ก็คือหมอผีหญิงเป็นคนที่สบโอกาสเอาร่างฮงรังไประหว่างนั้น แม่ฮงรังในปัจจุบันอาละวาดยกใหญ่หาว่าทุกคนรวมหัวกันหวังยึดอำนาจนางแต่นางเอกแจอีบอกอย่างเรียบนิ่งว่าควรจัดพิธีศพให้ฮงรังได้แล้วปล่อยเขาไปเถอะแม่ฮงรังไม่ยอมแพ้มองว่าโครงกระดูกตรงหน้าน่ะมันหลอกลวงให้ตายเสียดีกว่าต้องมาดูของพรรค์นี้นางเอกแจอีของเราเข้าเผชิญความโกรธเกรี้ยวนั้นด้วยการใส่ความโกรธของตัวเองลงไปบ้างอ๋ออยากตายเหรอก็ตายไปสิสมควรแล้วที่ฮงรังน้องชายเธอต้องมาเป็นแบบนี้ก็เพราะอีกฝ่ายนั่นแหละเพราะอยากให้นางเอกตายเลยทำให้ลูกชายตัวเองต้องตายไปแทนคนที่ฆ่าฮงรังก็คือแม่ฮงรังนั่นแหละแม่ฮงรังไม่อาจทำใจยอมรับได้ได้แต่กรีดร้องว่าไม่ใช่ต่อไป หลังจากนั้นนางเอกแจอีนั่งจมจ่ออยู่หน้าหลุมศพของฮงรังอยู่คนเดียวพระเอกตามมาสมทบหลังจากนั้นเขาวางขนมเซ่นไหว้อีกฝ่ายก่อนจะเอ่ยขอโทษที่นำชื่อของเด็กชายมาใช้เสียนานแต่ก็สัญญาว่าจะปกป้องนางเอกคนนี้ที่ฮงรังยอมแลกชีวิตเข้าช่วยอย่างถึงที่สุดนางเอกบอกไม่รู้ว่าตอนนี้เธอควรจะพูดอะไรกับฮงรังดีพระเอกจึงแนะนำให้พูดเพียงคำว่าสวัสดีเพราะจะตอนเจอหรือตอนจากก็ต้องพูดคำนี้การสวัสดีตอนจากก็คือการทวนซ้ำตอนที่เจอกันเพราะเราอยากจะหวนกลับไปในตอนนั้นการสวัสดีในที่นี้จึงอาจหมายถึงการบอกว่าแล้วพบกันใหม่ได้อีกด้วย นางเอกทำตามนั้นแล้วก็สะอื้นไห้พระเอกจึงเข้ามาสวมกอดเพื่อปลอบเธอ ตัดภาพไปฝั่งขององค์รัชทายาทที่กำลังมุ่งมั่นกับการสักลายยันต์ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเหยื่อเด็กรายใหม่บอกว่าต่อให้ร่างจะแหลกก็ต้องรีบวาดยันใหม่ขึ้นมาโดยเร็วก่อนจะหันไปสั่งมูจินว่าให้กำจัดกลุ่มคนที่ทำลายพิธีเมื่อคราวก่อนแล้วนำตัวพระเอกกลับมาซะ มูจินเอ่ยรับบัญชาไปแต่ไม่ได้อยากทำตามนั้นทั้งหมดเพราะเขาต้องการกำจัดพระเอกทิ้งไปเลยแล้วก็สังเกตเห็นว่าในบรรดาคนที่มีรอยสักพวกนั้นมีรอยโรคประหลาดปรากฏอยู่เขานึกขึ้นได้ว่าที่ตัวพระเอกเองก็มีรอยพวกนี้อยู่เช่นกัน ส่วนพระเอกนั้นคืนนี้เขาเข้านอนพร้อมกับนางเอกนางเอกถามถึงรอยสักนั้นคิดว่าเขาคงจะเจ็บและกลัวในตอนนั้นมากแต่พระเอกบอกว่าเขาอับอายกับการมีมันมากกว่านางเอกบอกว่าจะอายทำไมคนที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ต่างหากที่ต้องอายบาดแผลที่เธอกับเขามีน่ะไม่จำเป็นต้องลืมมันไปหรอกแค่รับรู้และโอบกอดมันไว้ก็พอหลังพระเอกหลับไปแล้วนางเอกก็เห็นรอยโรคแบบเดียวกับที่มูจินเห็นเข้าแล้วหลังจากนั้นการใช้ชีวิตประจำวันของพระเอกก็ดูลำบากมากขึ้นการมองเห็นของเขาแย่ลงจนเธออดเป็นห่วงไม่ได้ แล้วนางเอกก็ได้บังเอิญพบกับมูจินในเมือง มูจินมาเพื่อโน้มน้าวให้เธอกลับไป บอกว่าพระเอกคงอยู่กับเธอได้อีกไม่นาน ร่างกายของคนที่กลายเป็นยันมีชีวิตพวกนี้เคยถูกอาบด้วยสารพิษอันตรายมาก่อน ตอนนี้เริ่มทยอยตายกันไปแล้ว นางเอกนึกถึงผื่นแดงพวกนั้น แต่ยังคงปากแข็งไปว่าพระเอกปกติดี และต่อให้เป็นแบบนั้นจริง เธอก็จะไม่ทิ้งพระเอกไป ไม่ต้องมาเปลี่ยนใจกัน มูจินจึงบอกว่าถ้าเธอไปจากพระเอกไม่ได้ เขาจะเป็นฝ่ายนำพระเอกไปจากเธอเอง นางเอกร้อนใจวิ่งวุ่นตามหาวิธีรักษาพระเอกยกใหญ่ แต่มันดูไม่มีความหวังเลย ไม่ใช่แค่มูจินที่ต้องการตัวพระเอก หัวหน้าสมาคมเองก็ตั้งเป้าตามหาตัวพระเอก เพื่อใช้เป็นโล่ป้องกันจากการถูกรัชทายาทโยนความผิดให้ในอนาคตเช่นกัน มันนำไปสู่การบุกถล่มกลุ่มที่พระเอกเคยช่วยเหลือมาตลอด กลุ่มที่ท่านแม่อดีตคนรักของหัวหน้าสมาคมสังกัดอยู่ หลังถูกธนูยิงจนบาดเจ็บ เธอก็โดนหัวหน้าสมาคมแทงดาบเข้าไปอีกต่อ เขาตกใจไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็เย็นชาพอที่จะถามหาตัวพระเอกต่อทันที พี่ชายของนางโมโหมาก พุ่งเข้าใส่หัวหน้าสมาคม แต่ก็สู้จำนวนคนที่เยอะกว่าไม่ได้ ท่านแม่ร้องไห้เสียใจหนัก แล้วพรรคพวกอีกคนก็มาช่วยเธอหลบหนีไป กองกำลังของหัวหน้าสมาคมมาปะกับพวกมูจินเข้า มูจินเข้าใจสถานการณ์ของพ่อบุญธรรมตัวเองทันที แต่ไม่ยอมบอกในส่วนของตัวเอง หัวหน้าสมาคมไม่พูดพร่ำทำเพลง เชือดคอคนสนิทข้างกายตัวเองไปทันที เขารู้ว่าคนคนนี้เป็นไส้ศึก แต่กว่าจะรู้ตัวก็เหมือนจะสายเกินไปหน่อย พระเอกพบว่ากลุ่มของเขาถูกทำลายจนเละ แล้วนางเอกก็ได้รู้เป็นคนต่อมา แม้นางเอกจะเอาสภาพร่างกายเข้ามาแย้งยังไง พระเอกก็ยืนยันว่าเขาจะต้องไปจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เพื่อที่นางเอกจะได้ไม่ต้องหลบซ่อนเหมือนเขาอีก ให้เขาได้ปกป้องเธอเถอะ สัญญาว่าจะกลับมา นางเอกก็ยอมให้เขาไป บอกว่าถ้าเรื่องจบแล้วกลับมาอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะ พระเอกตอบรับว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันเป็นเช่นนั้น พระเอกแอบกลับมาที่สมาคมเพื่อตามหาสัญญากรรมสิทธิ์เจ้าปัญหา จากคำใบ้ของท่านแม่ที่เคยฝากนางเอกมาบอกตอนถูกเจ้าชายคุมขัง ในที่สุดเขาก็รู้ว่ามันถูกซ่อนไว้ที่ไหน มันอยู่ในห้องบรรพบุรุษที่แม่ฮงรังมักมากราบไหว้ อยู่ในตู้ลับใต้ภาพของหัวหน้าสมาคมคนก่อน บิดาของนางและตาของฮงรัง แม่ฮงรังที่รู้ว่าพระเอกมาเอามันไปแล้วกลับรู้สึกยินดี เพราะเข้าใจว่าลูกชายจะมาแก้ไขปัญหาให้ทว่าภาพมายาที่เธอสร้างไว้ต้องแตกสลาย เมื่อพระเอกกลับมาย้ำว่าเขาไม่ใช่ลูกเธอ ท่านแม่เขาคืออดีตคนรักของสามีที่เธอพยายามฆ่าต่างหาก ขอให้มีชีวิตอยู่เจอการถูกทอดทิ้งบ้างแล้วกัน นั่นทำเอานางร้องไห้แทบขาดใจไปเลยทีเดียว ส่วนนางเอกของเราตัดสินใจไปร้องเรียนทางการว่าสมาคมพ่อตัวเองเคยทำอะไรไม่ดีลงไปบ้าง นอกจากหนังสือแจ้งแล้วยังมีหลักฐานเอาผิดมาสัมมนาคุณให้อีกเพียบ เมื่อออกมาจากที่ทำการแล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าเข้ามาหาเธอ ฝั่งหัวหน้าสมาคมนั้นยังไม่ทันจะถูกทางการเล่นก็ถูกอดีตคนรักตามมาล้างแค้นถึงที่เสียก่อน คนของนางจัดการพวกของเขาไปจนหมดแบบรวดเดียว แล้วเมื่อปากกระบอกปืนของนางจ่อเข้าที่หน้าผาก เขาก็พยายามอ้างว่าที่ผ่านมาทำไปเพราะความรักที่มีต่อเธอ แม้มันจะเจ็บปวดใจ แต่อดีตคนรักของเขาก็เลือกที่จะลั่นไกจบชีวิตเขาไปในนัดเดียว ต่อมามูจินเลือกจับกลุ่มคนจรคนสนิทของนางเอกมาเป็นตัวประกัน บอกองค์รัชทายาทว่านี่จะช่วยล่อพระเอกให้เข้ามาหาถึงที่ได้ แต่รัชทายาทรู้ดีกว่านั้นมาก ว่าตัวประกันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือนางเอก เลยส่งคนไปจับเธอมาก่อนเรียบร้อย ก่อนจะสั่งให้มูจินลงมือฆ่าเธอซะ แต่มูจินทำมันไม่ได้ และไม่ลังเลที่จะช่วยนางเอกออกมา เขาพยายามปกป้องนางเอกจนถึงที่สุดจริงๆ บอกความในใจไปว่าแค่เธอยังเรียกเขาว่าพี่อยู่ก็ดีใจแล้ว ขอโทษที่คิดเกินเลยไปกว่านั้น แล้วให้คนของตัวเองรีบพาเธอหนีไป มูจินออกจากที่ประทับรัชทายาทมาด้วยสภาพปางตาย สั่งเสียกับคนสนิทให้ช่วยดูแลนางเอกแจอี เขาคิดถึงแต่เธอจนวินาทีสุดท้ายก่อนจะหลับไปตลอดกาล ส่วนพระเอกที่ออกตามล่าหานางเอกมาจนถึงที่ประทับนั้น ก็ได้พบกับผู้ติดตามหูหนวกของตัวเองเข้าก่อน คนคนนี้ถูกมูจินนำตัวมาทรมาน เค้นเอาข้อมูลพระเอกมานานแล้วจนทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วตายไปในอ้อมแขนเขา แม้จะเสียใจแค่ไหน แต่พระเอกของเราก็ต้องไปต่อ ขอพบปิ่นปักผมที่เคยซื้อให้นางเอกตกอยู่ จึงรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ แล้วสองพระนางของเราก็ได้พบกันในที่สุด พระเอกให้นางเอกหลบหนีไปพร้อมกับพวกคนจรและเด็กที่ถูกจับขังก่อน บอกว่าเดี๋ยวตัวเองจะตามไปทีหลัง พระเอกของเราแบกร่างที่เจ็บปวดสะสมจนแทบจะทนไม่ไหวไปเผชิญหน้ากับองค์รัชทายาทแบบซึ่งหน้า พระองค์บอกว่าจะมาแค้นอะไรกันนักหนา เป็นความเขลาและความเข้าใจผิดของพระเอกทั้งนั้น ไอ้ที่ทำเนี่ยคือทำไปเพราะราษฎรนะ ไม่ได้โลภอะไรเลย ตัวเองต้องเป็นเทพเพื่อให้โลกนี้สงบสุข นี่อุตส่าห์เอาคนไร้ค่าอย่างพระเอกมาทำให้มีค่าขนาดนี้ ควรจะขอบคุณกันสิ แต่พระเอกบอกว่าไม่ละ นี่แหละความโง่ของแท้ อีกฝ่ายก็แค่คนบ้าน่ารังเกียจ สร้างภาพลวงตาอุบาทเพราะอยากจะมีตัวตนเป็นปมด้อย แล้วไอ้ที่ทำกันแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับข้าทั้งเป็น การสนทนานี้จบลงที่พระเอกฟันมือทั้งสองข้างขององค์รัชทายาทจนขาด แล้วจัดการองครักษ์ในห้องไปจนเกลี้ยง รัชทายาทบอกว่าคิดว่าการตายของพระองค์จะหยุดเรื่องนี้ได้เหรอ ไม่เลย งานศิลปะบนแผ่นหลังพระเอกน่ะมีจิตวิญญาณของพระองค์อยู่ มันจะอยู่กับเขาไปตลอดกาล และสุดท้ายก็จะมีผู้มาสานต่อสิ่งที่พระองค์ทำ คงดูจะมีอะไรอยากพูดอีกมาก แต่รัชทายาทโดนพระเอกตัดจบด้วยการฟันหน้าไปอีกดอกเพื่อจบชีวิต แล้วหันหลังจากไป เผยให้เห็นแผ่นหลังของเขาที่พระองค์ห่วงนักหนาว่าเป็นแผลไปแล้ว พระเอกแบกสังขารอันรุ่งริ่งกลับมาหานางเอก เขากำลังจะรักษาสัญญากับเธอได้แล้ว แต่ร่างกายไม่เป็นใจเลย ภายนอกและภายในเสียหายอย่างหนัก สายตาก็พร่าเลือน นางเอกเหมือนจะเห็นเขาแล้ว แต่ดวงตาของเขามืดบอดไปในวินาทีที่เธอวิ่งเข้ามาสวมกอด พระเอกบอกว่านางเอกได้ช่วยชีวิตเขาไว้ เดิมทีตั้งใจว่าหากทุกอย่างจบลงก็จะกำจัดตัวเองทิ้งไป เพราะหากไม่ทำลายร่างกายนี้ก็คงไม่อาจหลุดพ้น หากไม่ตายก็คงไม่อาจกลายเป็นคนปกติ แต่นางเอกทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นไร ได้เป็นผู้เป็นคนสักที คืนนี้มันยาวนานนะ เมื่อไหร่ความสว่างจะมาเยือนกัน นางเอกบอกอีกฝ่ายว่าถ้าเขาเหนื่อยก็พักหน่อย นอนแล้วค่อยตื่นขึ้นมา พระเอกจึงค้อมตัวลงนอนที่ตักเธอ ถามว่าถ้าเขาหลับนานเกินไปจะทำยังไง เดี๋ยวจะทำให้เธอต้องรออีก นางเอกบอกว่าก็ไม่เป็นไร เดินตามทางในฝันไป ขอแค่สุดท้ายกลับมาหาเธอได้ก็พอ ต่อให้พระเอกมองไม่เห็นเธอก็ไม่เป็นไร เธอยังอยู่ตรงนี้ แค่ไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่าจะหายไปนี่ เหมือนดวงดาวที่มองไม่เห็นในวันฝนตก เธอจะรอเขากลับมาในวันที่ฟ้าใสเอง พระเอกถามต่อว่าแล้วเขาต้องไปที่ไหนนางเอกบอกว่าไปที่ที่ควรจะอยู่คืออยู่เคียงข้างกันเหมือนตอนนี้จากนี้มีอะไรให้ทำด้วยกันตั้งมากมายเพราะทั้งสองไม่เคยได้ทำอะไรด้วยกันเลยชวนพระเอกคุยเรื่องแผนที่จะทำต่อจากนี้จนสุดท้ายพระเอกก็หลับตาลงไปในอ้อมแขนของเธอมือที่ตกลงไปคล้ายจะไม่สามารถกลับมากุมมือเธอได้อีกนางเอกเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าดีพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สุดท้ายก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่พระเอกได้จากเธอไปอย่างไม่มีวันหวนกลับแล้ว2 ปีต่อมาดูเหมือนว่านางเอกแจอีของเราจะกลายเป็นผู้นำตระกูลใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกลุ่มเด็กๆและเหล่าคนจรที่สนิทสนมส่วนแม่ฮงรังกลายเป็นคนเสียสติที่ยังคงเฝ้าหวังการกลับมาของลูกชายโดยมีหมอผีหญิงคอยดูแลและพูดให้ความหวังเธอต่อไป แม้นางเอกของเราจะดูมีความสุขดีแล้วแต่ในตอนกลางคืนบนหลังคาที่เธอคุ้นเคยนั้นผ้าพันแขนที่มีรอยประทับตราดอกไม้ก็ถูกเธอหยิบขึ้นมาเชยชมหวนนึกถึงพระเอกที่บอกว่าให้ตราประทับนี้ได้เป็นตัวแทนของเขาหากเธอเจ็บปวดก็จงมองดูมันเขาจะโอบกอดเธอเอาไว้เองแล้วนางเอกก็คล้ายจะได้ยินเสียงของพระเอกเข้าจริงๆเธอมองเห็นเขาจากอีกฟากของทุ่งหิมะที่ขาวโพลน และเรื่องราวของเดียฮงรังก็จบลงโดยสมบูรณ์ค่ะขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ